น้องหนูมา museum กันเหรอคะโอ้ museum ที่นี่สวยมาก การจัดวางสวยมากทุกสิ่งทุกอย่าง ดูฟรีเข้าฟรีแถมมีฟรีไกด์นำทัวร์อีกต่างหาก อ๋อป้าตัวเล็กๆอยู่ไหน ตัวนู้นหรือเปล่าจำได้เปล่าที่หนูไปดูมา นั่นไงออป้าอยู่ข้างในนั่นไงใช่ป่ะ โอ้โหเด็กๆนั่นกันใหญ่ อันนี้เป็นประวัติของคนสวีเดนเมื่อประมาณสองร้อยกว่าปีที่แล้วสะสมนก
ไม่เหมียว เหมียวเหมียว
จาก ที่เขาไปเดินทางไปแอฟริกา
มา
อืมแล้วก็สัตว์ต่างๆที่เขาล่าได้
บ้า
เขาส่งมาที่สวีเดนแล้วก็เอามาให้สตาร์ฟไว้ให้เป็น คลังการศึกษา
อาจจะไปเล่น เล่นที่ล็อกกี้อีก
เล่นอะไรนะ เดี๋ยวมาม่าต้องไปถ่ายแอลเลยกับมาม่ายังไม่ได้ถ่ายแอลเลย อืม ทีนี้นกประมาณเจ็ดร้อยกว่าตัวที่อยู่ในถูกสตาร์ฟไว้ อยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้
เหมียวเหมียว มามา
อืมเหมียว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 
เหมียวเหมียว
นี่คือผู้ชายคนนี้นี่เอง ที่ไปจับมาแล้วก็ใส่กล่องแบบนี้ส่งมาที่สวีเดน ส่งมาให้ที่โรงเรียนที่เมือง vänersborg เอามา ศึกษาแล้วก็สตาร์ฟไว้ สวยไหมพาวิน อืมถ่ายออกมาสวยอะ
นี่มันคืออะไร อันนี้มันคืออะไร
อ่ะเดี๋ยวมาม่า เดินไปดูอาริกอตู้ก่อน เมื่อกี้มาม่ายังไม่ได้ถ่ายที่อาริกอตู้เลย ไปพาวินพาไปหาที่อาริกอตู้หน่อย นี่ค่ะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งสัตว์ที่ถูกจับได้ภายในสวีเดน โดยนักสะสม
ไอ้มีเช็ดหน้านี่หน่อยเช็ดหน้า เลฟหน่อยเรฟ ไป
แร่
แรก
เดี๋ยวไปถ่ายอาริ เดี๋ยวไปถ่ายนี่ก่อนแอลิตัวใหญ่ มีที่ แถบสแกนดิเนเวียเท่านั้นนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ กวางมูส ใหญ่มาก ใหญ่กว่านี้ก็น่าจะมี ชอบออกมาตาม ที่นี่ป่าเยอะ เขาก็จะบางทีหลงหลงออกมาตามถนน ชนกับรถนี่รถยับเลย บายบาย บายบายแอเรีย